อ่านะครับวันนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับสำหรับจอ Android นะครับของแบรนด์ BlueWave นะนะครับติดตั้งตัวรุ่นรถ เอ็ม จี สาม นะครับปีประมาณ สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวนี้ก็มีระบบ control ที่พวงมาลัยเดิมนะครับใช้งานได้นะก็ต่อใช้งานร่วมกับจอใหม่ได้นะครับแล้วก็ตัวจอนะครับติดตั้งพร้อมกรอบหน้ากากตรงรุ่นอ่าสวยงามมากนะเดิมๆมันจะไม่มีจอนะครับรุ่นนี้ครับคุณลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วสวยงามมากแล้วก็สามารถใช้งาน ยู เอส บี ได้ สอง พอร์ตนะครับก็คือเรามีช่องเสียบต่อ ยู เอส บี เอาไว้ในที่เก็บของ สอง พอร์ตนะครับแล้วก็สามารถที่จะ โหลดไฟล์ภาพไฟล์เพลงนะครับมาใช้งานได้นะครับแล้วก็สามารถใช้งาน เอฟ เอ็ม นะ เอฟ เอ็ม ก็ใช้ได้ปกตินะครับก็คือสามารถค้นหาคลื่นปกติเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เอ็ม นะครับแล้วจะแล้วก็สามารถที่จะนะครับ ใช้งานบลูทูธนะครับเพียงแค่เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะก็สามารถจะคุยโทรศัพท์รับสายวางสายได้หรือว่าจะเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนนะครับผ่านทางระบบบลูทูธได้นะครับแล้วก็ตัวจอสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือ hotspot นะครับที่จะใช้งานแอปต่างๆนะเช่นแอป YouTube นะครับแล้วก็สามารถที่ที่จะเปิดใช้งานได้นะครับค้นหา media ต่างๆง่ายๆนะครับทางช่อง YouTube นะก็มี มี media เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ Google Map หรือว่าระบบนำทางได้นะตัวนี้แล้วก็ใช้งานระบบนำทางของ Google Map สามารถจะค้นหาเส้นทางต่างๆได้ง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถแบ่งสองหน้าจอได้ นะ ก็สามารถที่จะแบ่งสองหน้าจอใช้นำทางฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ YouTube ฝั่งหนึ่งได้ ตรงนี้แล้วก็ ใช้ YouTube ฝั่งหนึ่งนำทางฝั่งหนึ่งได้ในเวลาเดียวกันนะครับก็สามารถใช้งานง่ายมากนะแล้วก็ปัดให้เหลือจอเดียว นะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็สามารถจะใช้งานได้ง่ายมากนะครับแล้วก็การดีไซน์ตัวนี้ก็สวยหรูดูดีมากแล้วก็มุมองศาในการรับชมเนี่ยพอดีสายตามากนะครับติดแล้วหรูมากนะสำหรับ เอ็ม จี สาม ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็คันนี้ติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มเติมเพิ่มความปลอดภัย ดูก่อนนะ นี่ครับเพิ่มความปลอดภัยด้วยกล้องถอยหลังนะครับหนึ่งตัว ติดแล้วก็ลงตัวสวยงามนะครับแล้วก็ชุดปลั๊กนะครับเป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นติดตั้งโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเดิมรถนะครับแล้วก็ระบบครบจบในหนึ่งเดียวนะครับทั้ง control พวงมาลัยนะครับแล้วก็หน้ากากที่ลงตัวสวยงามนะครับท่านที่ใช้รถ เอ็ม จี รุ่นนี้อยู่นะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับคุณภาพดีๆแล้วก็ราคาไม่สูงก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรหรือว่า line ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็โอเคครับขอจบรีวิวนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ